เด็กๆทุกคนค่ะ ก็คุณลุงธรรมนะคะ ต้องพยายามใส่แมสเพราะว่าต้องไปโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆอะค่ะ <laughs> อยากขออนุญาตนะคะ ก็ความสามัคคีจะเกิดได้ยังไงก็คือ ตัวเราก็ต้องเริ่ม เริ่มที่จะ เริ่มที่ตัวเราอะค่ะ เรามีจิตที่จะให้อภัย ไหม นะคะ ก็ จิตตัวนี้ค่ะ ก็คือจิตที่ อย่างที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวก็คือ ต้องทั้งกายกรรมแล้วก็วจีกรรม ก็พยายามค่ะ บางที <laughs> บางทีก็ยังยังมีความโกรธอยู่อะค่ะ ที่ บางทีก็ถูกกระทำอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าพอวันหนึ่งที่เรานึกได้ เราก็ว่าอ๋อ เราต้องให้อภัยนะ สามัคคีจะเกิดขึ้น ต้องให้อภัยแล้วก็เมตตาเขา เขาเป็นยังไงก็ไม่เป็นไร เขามาบำเพ็ญก็ดีแล้ว เราล่ะ เรามาเอาอะไร ถ้าเรา ยังอยู่บ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะทำใจได้ขนาดนี้เหรอ อ่า คุณลูกบุญธรรมก็ เมื่อวานนี้ก็ลืมตาขึ้น แล้วก็ <laughs> ก็ถามว่า เอ่อ ก็เอาเอาภาพให้ให้ดูค่ะ เพราะว่าหมอเขาบอกว่าพยายามเอาภาพให้ให้คุณลูกบุญธรรมดูว่า อันนี้เป็นยังไงอะค่ะ เพราะว่าลองเอาภาพดู เอาภาพให้ให้ดู ก็บอกว่านี่ภาพใคร ก็เสียงไม่ออกเพราะว่าต้องถูกเจาะคอค่ะ
โอ้
คุณธรรม
โอ้ใครหัวเรื่องอย่างอ่ะ
<laughs> อันนี้บ้านบ้านชุมชนเนี่ย เอ่อของใคร คุณธรรม อ้าวอันนี้กล้วยใครปลูกเนี่ย คุณธรรม <laughs> อันนี้ก็
โอ้ ใครหัวเรื่องอย่างผัวป่วยไอซียู
ก็ยังพยายามที่จะ น้อมรำลึกถึงคำท่านอาจารย์ว่า ก็เขาอยู่ก็ดีเขาจากไปก็พร้อมค่ะ ค่ะน้อมกราบขอบพระคุณค่ะ
สาธุ เราจะสามัคคีกันได้ก็คือจะต้องเป็นผู้ที่พร้อมเป็นผู้ถูกกระทำ อันนี้สำคัญมากนะ คนเราไม่ยอมพร้อมเป็นผู้ถูกกระทำนะสอบตกเลยนะ <laughs> เอาว่าไงขาวดี จะพูดไหม